สวัสดีจ้า วันนี้ Joy Channel มากิน ชูชิจ้ะ มีขนม วันนี้ Joy Channel พามากินอาหารบุฟเฟ่ต์จ้ะ ที่เยอรมนีจะมากับเพื่อนเด้อพี่น้อง นี่ก็ไอศครีมจ้ะพี่น้อง วันนี้ชูชิจ้า ชูชิจ้ะพี่น้อง ขออนุญาตร้านแล้วจ้ะร้านคนจีน นี่ก็พวกสลัดจ้ะ โอ้ที่ที่ชอบที่สุดคือ ปลาลักจ้ะ นี่ก็ หอยแมลงภู่จ้ะ กับพวกที่ ให้เขาตักใส่จานแล้วให้เขาไปทำซุปจ้ะพี่น้อง ร้านใหญ่มากเลยจ้ะ นี่ก็อาหารอาเซียน คนมองเต็มเลยพี่น้องเลย แต่ Joy Channel ก็ถ่าย ฮัลโหล
ฮัลโหล
โลโล <laughs> กุ๊ก ถ่ายกุ๊กให้ดูจ้ะพี่น้อง เขาบอกให้ถ่าย เจ้าของร้านบอกให้ถ่ายเลยจ้าลง YouTube เพิ่นว่า นี่ก็มา
มาค่ะมาค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้ยาจ้า อันนี้น้องแนนจ้า
มาทานด้วยกัน
สัตว์ไป ร้านยังหลุกเลยพี่น้องเอ้ยมากินกับ Joy Channel เด้อ
พี่จอยค่ะ เดินไปหยิบหนึ่งศูนย์เก้ามาหน่อย ที่น้องเขาผัด
เขากำลังผัดเหรอ
หนึ่งศูนย์เก้านะพี่
โอ้ ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จ
กำลังกำลัง
ตอนนี้คนก็ทยอยมากินจ้ะพี่น้อง ปลาลักออกเอามากองไอ้เล่เลยนะ Joy Channel ก็จะดื่มเบียร์แล้วทีนี้ ได้สามนาที
สมบูรณ์ค่ะ
สมบูรณ์ สมบูรณ์
โชคดีนะคะ สุขสันต์วันหยุดค่ะ
ไปกินน้ำกันเด้อพี่น้อง วันนี้
เสร็จยัง
พากันหนีสามีมาจ้า มากินชูชิ
ใครบอกหนีคะ เดินออกจากบ้านเฉย
หนีสามีมาเที่ยว
เขากำลังจะผัด
เออเขาพี่ไปแล้วเขากำลังจะปัดอยู่ นี่กินเป็ดจ้ะ อร่อยไหมจิ้มไหม
อร่อย
เอาจุเขาจองให้ สวยใช่พี่น้อง บ้านใหญ่มากเลย
ไม่ไปถ่ายนั่นเนี่ย
ถ่ายเรียบร้อยแล้ว
อืม แซ่บค่ะแซ่บอีหลี